การย้ายตำแหน่งของเลขาธิการสสช.และพพานรอเรือมีความสำคัญอย่างไรต่อระบบการปกครองนี่คือคำถามที่เกิดขึ้นในสังคมเมื่อคณะรัฐมนตรีมีมติให้รับโอนนายดนุชา พิชยนันท์และนางสาวอ้อนฟ้า เวชชาชีวะกลับไปดำรงตำแหน่งเดิมของตนอีกครั้ง ในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ 4 พฤศจิกายน 68 มีมติให้นายดนุชา พิชยนันท์กลับไปดำรงตำแหน่งเลขาธิการสสช.และนางสาวอ้อนฟ้า เวชชาชีวะกลับไปดำรงตำแหน่งเลขาธิการพพานรอเรือซึ่งเป็นการย้ายตำแหน่งที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2568 ทำให้มีความสนใจและความเป็นรอยกวนในสังคม แต่ที่นี้เป็นเรื่องที่เกิดความคิดเห็นแตกต่างกันนายดนุชาและนางสาวอ้อนฟ้ามีอายุราชการเหลือเท่ากัน 5 ปีและจะเกษียณอายุราชการในปี 2573 หากคณะรัฐมนตรีมีมติย้ายตำแหน่งให้กลับมาเดิมจะทำให้การนับวาระการดำรงตำแหน่งเริ่มต้นใหม่คืออยู่ในวาระข้าราชการพลเรือนสามัญระดับสูง 41 ต่อไปอีก 4 ปีและต่ออายุได้คราวละ 1 ปีอีก 2 ครั้ง นี่คือเรื่องที่เกิดความคิดเห็นแตกต่างใครจะเห็นว่ามีประโยชน์ต่อระบบการปกครองและการเมืองและใครจะเห็นว่ามีข้อเสียมากกว่ามีความเป็นรอยกวนในสังคมว่าการย้ายตำแหน่งนี้มีความเหมาะสมหรือไม่ และนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งคณะรัฐมนตรียังมีมติแต่งตั้งนางสาวรัชดา ธนาดิเรกเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายภราดร ปริศนานันทกุลนางสาวรัชดาเคยเป็นอดีตที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และเคยทำงานกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานางสาวรัชดาได้ย้ายมาทำงานการเมืองกับพรรคภูมิใจไทย คำถามที่เหลือคือการแต่งตั้งนางสาวรัชดาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีมีความสำคัญอย่างไรต่อการเมืองและการปกครองของประเทศความคิดเห็นของคุณอย่างไรกับการย้ายตำแหน่งและการแต่งตั้งนี้ช่วยแชร์ความคิดเห็นของคุณให้เราได้รู้เพิ่มเติมด้วยนะครับค่ะ